บุกค้นแหล่งซุกซ่อนยาบ้า ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองมุกดาหาร บุกค้นแหล่งซุกซ่อนยาบ้า หลังมีชาวบ้านในพื้นที่ร้องขอให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ โดยเชื่อว่าเป็นแหล่งที่กลุ่มผู้จำหน่ายยาบ้าลักลอบมาซุกซ่อนไว้เพื่อจำหน่ายให้คนในพื้นที่
บ้านบ้าน บ้านผู้ใหญ่พรทิพย์ครับผม หมู่ ผู้ใหญ่พรทิพย์หมู่สิบสี่
สิบเอกปิยวัฒน์จันทจวง
คำปะไหล
ปลัดอำเภอเมืองมุกดาหาร นำกำลังฝ่ายปกครองเข้าดักซุ่มตรวจค้นที่ป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านคำปะหลาย หมู่ สิบสี่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ภายหลังมีชาวบ้านร้องว่าพื้นที่ดังกล่าวอาจเป็นแหล่งกบดานและมั่วสุมของกลุ่มผู้ค้ายาบ้าจนกระทั่งช่วงเช้ามืดได้นำกำลังเข้าตรวจสอบบริเวณดังกล่าว
พอดีไปก่อนครับ แฟ้มคดีเก่าเอามาส่งเนี่ย เพราะเบิดแฟ้มเลย
จากการตรวจสอบพบยาบ้าจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า เมตรที่กลุ่มผู้ค้ายาบ้านำมาฝังดินซุกซ่อนไว้ โดยการดักซุ่มเป็นเวลากว่า สอง ชั่วโมง ไม่พบบุคคลมาแสดงตัว จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน ทราบว่ากลุ่มผู้ค้ายาบ้าดังกล่าว ได้มีการแบ่งเงินกัน แต่เกิดไม่ลงตัว คนที่ได้น้อย จึงนำเรื่องมาบอกเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้าน เพื่อให้เข้าตรวจสอบ จึงได้พบของกลางยาบ้าดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พอจะทราบว่าเป็นใคร และได้รวบรวมหาหลักฐาน
นี่เพิ่งออกมาเพิ่งออกมา
เพื่อจะได้เข้าตรวจสอบและจับกุมเจ้าหน้าที่จึงได้นำของกลางยาบ้าทั้งหมด
สว่างเลยอะ สว่างกะว่ามันจะเข้าตอนเช้ามันไม่เข้า
สองร้อยเก้าสิบเก้าเมตร
เนี่ย
มาทำการบันทึก และได้นำของกลางส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจคำปะหลายต่อไป
ครับครับครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมกลับไปจะไปดูอีกทีแล้วจะโทรบอก
ตัวซ้ำครับ
ครับผม
ตีเป็นย่ำตีเป็นมือที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะ
โอ
บอก
้
มันมานับเงินแล้วมันมัน
ครับ เพิ่นได้น้อยกว่าบ่ครับเดี๋ยวนี้
มันบ่ให้เลยนะนะหรือจังใดหรือว่าอาจจะได้หน่อยนะบ่เลยบ่พอใจนะ
โอ้แล้วมาบอก
ก็บอกพ่อ
เป็นชลบ
แม่น
ชลบก็เลยเขาไปจับเลยนะครับเลย
ชลบก็
ดวงดีซะ
ชลบก็
โซ่เข้าข้าง
รายงานรายงานผมกับสารวัตร
ครับ
โซ่เข้าข้างพ่อ
ครับผม